กราบสวัสดีพี่น้องชาว biker ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ManBiker นะครับผม ขณะนี้เราก็กำลังจะไป จุดคัดกรอง โรค หน้าอำเภอกำแพงแสนนะครับผม เราจะเอา ลูกชิ้นนะลูกชิ้นทอดไปให้จับเจ้าหน้าที่ครับเพื่อเป็นกำลังใจนะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ครับ ก็ เขาคือผู้เสียสละนะครับผม ซึ่งมันก็อยู่ห่างจากบ้านผมไม่ไกลนะครับ เพราะว่าบ้านผมก็อยู่กำแพงแสนเหมือนกันนะครับผม แล้วพอดี ผมก็ ขายลูกชิ้นนะตั้งแต่ เดือนที่แล้วนู้นนะครับขายลูกชิ้นอยู่หน้าบ้านตัวเองครับผม พอดี เมื่อวานซืนก็นายกได้ประกาศ เคอร์ฟิวครับ ก็เลยว่าเลิกขายแล้ววัน เมื่อเช้าไปซื้อลูกชิ้นมาแล้วนะแต่ว่า ตกลงกับแฟนว่าเลิกขายก่อนนะผมว่ารอให้สถานการณ์มันคลี่คลายนะครับ ก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงครับ จะกินคนเดียวก็กินไม่ไหวนะเพราะว่า ซื้อมาขายก็ค่อนข้างเยอะครับประมาณ2 โลครับลูกชิ้นปลาประมาณ2 โลครับ แนวคิดครั้งนี้ก็ ส่วนหนึ่งมาจากผม อยู่บ้านครับไม่รู้จะทำอะไรก็เปิด YouTube ดูแล้วไปเจอเพลงอยู่2เพลงครับซึ่ง ฟังแล้วน้ำตาไหลเลยนะครับผม โหคือเพลง หัวใจสีขาวนะของทิพย์ป้างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ซึ่ง แต่งให้กับ พยาบาลเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับผม ส่วนอีกเพลงหนึ่งน่าจะเราจะไม่ทิ้งกันนะครับอันนี้ ได้ นักร้องหลายคนหลายท่านนะครับที่มาร่วม แต่งเพลงครับ ร้องเพลงให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับแล้วก็ประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ก็ รอฟังข่าวจากรัฐบาลแล้วกัน ขอให้โรคนี้มันหายไปเร็วๆนะครับผม ก็ปฏิบัติตาม ที่รัฐบาลเขากำหนดไว้แล้วกันครับผม โรคจะได้หมดไปแล้วกลับมาใช้ชีวิตกันอย่างปกตินะครับ นี่ครับคนเราก็เนี่ย ก็ใส่แมสกันทุกคนนะครับนครปฐมแถวบ้านผมนะครับอำเภอแมงแสนใส่แมสกันทุกคนนะครับ ตามร้านค้าก็ ใครไม่มีแมสใครไม่ล้างมือไม่ให้เข้าร้านไม่ให้ซื้อของอะ สุดยอดไปเลย บางร้านก็ปิดเนี่ยครับร้านนี้ก็เป็นร้านใหญ่ของหมู่บ้านเหมือนกันครับปิดร้านค้าไปเลยนะครับผม โอ้ยร้อนหลัน ลูกชิ้นทอดใหม่ๆร้อนมาก ในส่วนที่อยู่นี่ก็เป็นตำบลวังน้ำเขียวครับไม่ได้ส่วนที่อยู่ตรงนี้นะครับแถวนี้เขาเรียกว่าวังน้ำเขียวนะครับผม ก็ขอให้พี่น้องทุกคนปลอดภัยจากโรคร้ายโรคนี้นะครับ เราจะผ่านไปด้วยกัน ส่วนผมก็ อยากขี่รถเล่นนะครับแต่ว่า ทำไม่ได้นะ ได้แต่นั่งเช็ดไปวันๆนะครับผม <laughs> โอเคครับผมขณะนี้เราก็อยู่หน้าโลตัสกำแพงแสนนะครับ อีกประมาณ500 เมตรครับ น่าจะถึง จุดคัดกรองครับตอนนี้ก็โอ้โหรถบรรทุกเยอะมากครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆเขาจะยุ่งอยู่หรือเปล่านะครับผม โอเคขณะนี้เราก็ได้มาถึงจุดคัดกรองแล้วนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม สามหกครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
สู้ๆนะครับ ครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ โดนวัดไข้ด้วยนะครับผม โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับผม